สวัสดีค่ะ จากกศน.เขตสวนหลวงนะคะ วันนี้จะมาสาธิต ถั่วสมุนไพรค่ะ ถั่วลิสง ประกอบด้วยสมุนไพรหลายๆชนิดนะคะ สมุนไพรก็จะมี กระเทียมจีน หัวหอม ขิง ใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ค่ะ วิธีการทำเราจะนำถั่วไปคั่ว ในน้ำมันนะคะ โดยการใช้ไฟอ่อนๆค่ะ สมุนไพรแต่ละชนิด จะนำมาหั่น ซอย ฝอยๆอะค่ะ ซอยฝอยๆ แล้วก็จะนำมาทอดแต่ละชนิดทอด ครั้งละหนึ่งครั้งละชนิด จะ ทอดรวมกันไม่ได้อะค่ะ จะมีกระเทียมหั่น บาง แล้วก็หอมซอย ตะไคร้ขิงซอยนะคะ ใบมะกรูด นำมาทอดเสร็จแล้วก็จะมาปรุงรสด้วย น้ำตาลเกลือค่ะ แต่งด้วยงาสมุนไพร ค่ะ เราก็จะได้ถั่วทอดสมุนไพรที่พร้อมทานนำ ตะไคร้ทอดตะไคร้นะคะ ทอด สมุนไพรทุกอย่างมีคุณประโยชน์นะคะ มี ประโยชน์แก่ร่างกาย หอมทอดค่ะ กระเทียม นะคะ ขิงทอดค่ะ พริกแห้งพริก ขี้หนูทอดพริก แห้งค่ะ ทอด แล้วก็มีงาขาวคั่วนะคะ เพื่อประโยชน์ของร่างกายเราก็จะได้ เนี่ยค่ะ ถั่วทอดสมุนไพรที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนนะคะ เนี่ยค่ะ